ถูกดีพร้อมมีจริงอยู่นะจ๊ะที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ 200 ตารางวา พิกัดอยู่ที่ตำบลไผ่ล้อมอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ในโครงการภาชีร่มเย็นนั่นเองนะ สนใจรีบๆมาดูกันราคาเพียงแค่ 450,000 บาทเท่านั้นเองเฉลี่ยแล้วตกตารางวาละ 2,250 บาทเองอยู่ในชุมชน เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลย ด้านหน้าอบตไผ่ล้อมพอดีเลยทุกคนดูนี่ ไปดูที่ดินเลยดีกว่า โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่ลาไปก่อนค่ะ